งำ เอาอีกอ่ะหมดแล้วอ่ะเช็ดมือกัน เช็ดมือ เช็ดมือ เช็ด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 โอ้วันนี้กินไม่เลอะเสื้อเลยนะเก่งมาก สวย เช็ดมือเช็ดมือ เช็ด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  ไม่ว่า เอาอีกเหรอคะมันหมดแล้วอะคะ ง่ำ เอาไปไหนอะ <laughs> หมดแล้วหนีเลยเหรอ วาวา เดี๋ยวอัญญามันไปดื้อ ได้ยินเสียงเลยเนี่ยไปเปิดถุงที่เมื่อกี้เอาสตรอเบอรี่ออกมา อุ้ยมันเจอส้ม มันเจอส้มมันเจอส้ม
สีส้ม
<laughs> เฮ้ย
สีส้ม
มันรู้เรื่องงี้เอามานี่
สีส้ม สีส้ม
อันนี้เข้ามาสิ
สีส้ม สีส้ม
อันก็ต้องนั่งเรียบร้อยแล้วเดินไม่ได้แล้วกินส้มเดี๋ยวเลอะนั่ง sit down sit down เอาวากินด้วยไหม อ่ะกินด้วยละเช็ดมือ เช็ดมืออ่ะเดี๋ยวมีเปิดส้มให้กินเปิดส้มนั่งเรียบร้อยก่อน นั่งเรียบร้อยทำยังไงคะ อ่ะมีเปิดให้แล้วนะนั่งเรียบร้อยนะหยิบทีละคนนะคะ
อา
อ่ะ อุ้ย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  อ่ะนั่งเรียบร้อยนะ
สีส้ม
<laughs> กินส้ม อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
<laughs> อร่อยไหม <laughs> อร่อยไหมคะช่วย
อร่อย
อร่อย อร่อยไหมคะอ้วน
อร่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้ำมัน
อร่อย
มัน
หมดแล้วนะ เช็ดมือตรงนี้ค่ะ
นี่
เช็ดมือตรงนี้ค่ะ ฮะ เด็กชอบกินผลไม้ ตอนนี้พยายามจะไม่ขาดตอนการแบบ ให้กินผลไม้ กินไข่ต้มอะไรเงี้ยเขาจะได้ติดไปเรื่อยๆจนโตเออ เอ๊ะ กินส้มนะ ไม่มีใครคอมเมนต์เพิ่มเลยเหรอคะ ทุกคนปิดเสียงแอบดูกันหมดเลยเหรอ อุ้ยสตาร์ปาร์ตี้
ส้ม
สตาร์ปาร์ตี้อยู่ดีได้มันต้องสามพันใครให้เราเนี่ย
ส้ม ส้มค่ะ
ส้มค่ะขอดูหน่อย คุณแก้วอารยานะคะส่งมา หนึ่งพันสองร้อย ดวงเอลิซ่า หนึ่งพันสองร้อย stars
อร่อยอร่อย